สรุปแล้วเราจะได้ดูการแข่งขันซีเกมส์หรือไม่นะครับวันนี้ผมสรุปให้ฟังครับค่อนข้างจะเป็นประเด็นใหญ่โตมากๆนะครับเพราะว่านับเวลาถอยหลังอีกไม่กี่เดือนเนี่ยก็จะเข้าสู่มหกรรมกีฬาซีเกมส์ที่จะมีขึ้นเริ่ม 5 พฤษภาคมนี้แล้วแต่ความไม่แน่นอนคือประเทศไทยยังไม่รู้เลยครับว่าจะได้ถ่ายทอดสดหรือไม่เพราะอย่างกัมพูชาเขาเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์จากเราสูงมากนะครับถือว่าแพงมากๆถึง 28 ล้านบาทซึ่งแน่นอนนะครับว่าการแข่งขันซีเกมส์ที่ผ่านมาไม่เคยมีประเทศเจ้าภาพไหนเรียกเก็บลิขสิทธิ์มาก่อนมีแต่เพียงเขาเรียกว่าเป็นค่าธรรมเนียมเท่านั้นเองนะครับในการดึงสัญญาณในการถ่ายทอดสดต่างๆนานาก็มีการจ่ายเพียงแค่หลักแสนเท่านั้นนะครับก็เลยเกิดคำถามตัวโตๆในสังคมว่าสุดท้ายแล้วต้องเอาเงิน 28 ล้านบาทเนี่ยเพื่อไปซื้อลิขสิทธิ์แล้วให้คนไทยได้ดูจริงหรือเอา 28 ล้านบาทตรงนี้ไปทำประโยชน์อื่นๆนี่หมายถึงว่าทำประโยชน์ให้กับวงการกีฬาอื่นๆหรือทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้อีกตั้งเยอะตั้งแยะเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นเพราะว่ามันมีเรื่องของกฎ must have ที่มันค้างอยู่นั่นเองนะครับกฎ must have ตอนนี้มันก็พูดถึงการที่เราจะต้องเจอกับดักตรงนี้แล้วผมคิดว่ากัมพูชาก็รู้เหมือนกันว่าเราจะต้องเจอกับกฎ must have รายละเอียดของกฎ must have เนี่ยมันมีอย่าง น่าสนใจนะครับก็คือว่า must have มันก็จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราได้ลิขสิทธิ์มาแล้วนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชนต่างๆเนี่ยเขาไปซื้อลิขสิทธิ์มาหรือได้ลิขสิทธิ์มาก็ต้องเป็นการถ่ายทอดสดให้คนไทยได้ดูฟรีแบบไม่เสียเงินนะครับตามเงื่อนไขที่จะต้องเข้าสู่การรับรู้อย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมแบบนี้นะครับแต่มันก็มีในวงเล็บอีกด้วยว่ากฎนี้จะบังคับใช้ก็ต่อเมื่อคุณได้ลิขสิทธิ์นั่นหมายความว่าถ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องถ่ายทอดสดแล้วก็จะไม่ผิดกฎ must have คนก็มองแบบนี้ว่ามันอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อดีกว่าไหมเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับมันมีไม่กี่ชนิดกีฬาหรอกที่เราเนี่ยสามารถที่จะลุ้นเหรียญได้แต่อีกมุมหนึ่งมันก็คือความภูมิใจของคนไทยความภูมิใจของนักกีฬาไทยที่อยากจะมอบความสุขให้กับแฟนกีฬาชาวไทยได้เห็นได้เชียร์แต่มันก็ยังมีกีฬาใหญ่ๆที่ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็เชียร์กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลต่างๆที่เรามีลุ้นความหวังของการลุ้นเหรียญทองในกีฬาหนนี้ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วทางผู้ใหญ่คุยกันได้อย่างแน่นอนแต่จะจบที่ตัวเลขเท่าไหร่ไม่ทราบหรืออาจจะไม่เสียตังค์ในการซื้อลิขสิทธิ์สักบาทเดียวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ายังไงคนไทยก็จะได้ดูการแข่งขันซีเกมส์ที่คนไทยนักกีฬาไทยลงแข่งขันอย่างแน่นอนครับ